แช่ให้มันอ่อนหมักไว้สามคืนจั่งเอาขึ้นมาเหยียบ
อันดับแรกเราต้องไปขุดมาก่อนเนาะ
เออ
ไปขุดมาจาก
มาฝาน
จากในป่า
มาลอกเปลือกออกอืม
อ่า
มาลอกเปลือกแล้วก็มาซอยแบบนี้
ลอก อ่า ลอกเปลือก ล้างน้ำดีดีเนาะค่ะเนาะ
เออล้างน้ำให้สะอาดสะอาดเออ
เออ
แล้วก็มาซอย
แล้วก็ มาซอยบัดนี้
อืม ซอยแล้วก็เอาไปแช่ แช่ไว้ให้มันถึงเกลือให้มันนุ่มมันอ่อน
อืม แล้วก็แช่จักคืนค่ะ
สาม
แช่สามคืน แล้ว
ขึ้นมาเหยียบเช้าแลงอยู่สามเทื่อโห
โอ
สามมื้อหกเทื่อให้มันจืด
้ โอ้ งามงามเลย โอ้สมัยแต่กี้นี่บ่มี
อืม
บ่มีอิหยังเกาะ บ่มีมีดแบบนี้
เออ
มันก็สิบ่สม่ำเสมอ บ่งามแบบนี้แหละ
เออแม่นเออ อันนั้นตัวเฮ็ดแล้วนั่น
ค่ะ
มันพร้อมกินมันไปใส่นั่นในกระสอบ
ค่ะ นี่พร้อมกินเพิ่นว่า ในนี้บ่
บ่หุ่น อันถุงกระสอบถุงอันปุ๋ย
อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ย พร้อมกินนี่ตัวนี้ เรามาดูนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้ทำเสร็จพร้อมทาน นี่ค่ะ อันนี้ทำเสร็จพร้อมทานนะคะ แต่สิเศร้ามาเบิง อุ้ย อ่อนอวยสวยค่ะ
ไปล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็นึ่ง
ล้างน้ำแล้วก็นึ่งนะคะ อ่อนอวยสวยเลยค่ะทุกคน อันนี้ อันนี้พร้อมทานแล้ว พร้อมเอาไปนึ่งกินได้เลยนะคะ อ่า มีอยู่นี่สามสอบ เราไปดู พูนแล้วแล้วปูก็สิเอามาแช่น้ำค่ะ
ดูมาดู
นี่เรียบร้อยแล้วก็เอามาแช่น้ำบัดนี้
ดูมาดู
โอ้ ดูเลยค่ะ
มาดูดูมาดู
โอ้ มีแต่อัน งามๆทอกันเบิดเลยเนาะ แช่น้ำนะคะ อันนี้ก็แช่น้ำนะคะนี่ อันสมัยตะกี้น้องสาเด้อปู่ แช่น้องสาแหละ คุมื้อนี้สมัยมันเนาะ ใส่น้ำประปา มาแช่ แช่สามคืน นี่เพิ่นก็แช่ ค่ะบ่แช่บ่เอาคั้นน้ำคั้นมันออก เราจะกินไม่ได้นะคะทุกคน นี่ งามๆเลย แผ่นบางๆทอกันเบิดเลยค่ะ อืม งามขนาด อยู่ที่บ้านย่านะคะ บ้านหนองแสงนะคะ ใครอยากได้กะ มาเด้อค่ะ กลอยกลอยกลอย กลอยงามงาม งามหลาย แม่เมียก็อยากได้อยู่นะคะ จะเอาไปตากแล้วก็ส่งไปให้ยาย ยายก็คือสิมักนะคะ ยายน่ะมักได้ทุกปีต้องได้กิน <laughs> ทุกปีต้องได้กิน เพื่อสิแล้วเนาะ
อืมบ่เฮิง
ต้อง บอกว่า
อืม
คงมัน
มันเทื่อละสี่เทื่อละสี่แขวนี่
ข้าวเดียวเนาะ อืม
ซอยข้าวเดียว
งามขนาดหัวใหญ่ๆเอ้ย บ้านใกล้ภูประทานี่มันก็มีอยู่ตลอดเนาะย่าเนาะ
อืม
อยู่ทางเขมราฐบ่ค่อยบ่ค่อยมีได แบบว่ามันก็อยู่ไกลภูแหน่นั่นนะ บ่ได้ไกลคือแบบนี้ กว่าสิหาได้ก็
เขาก็สิบ่เฮ็ด
พอได้กินในครัวเรือน
อืม
พอได้กินเรือนไผเรือนมันจั่งซี้นะ
บ่ไปไปหาเขาหาเฮ็ดเนาะ
เออ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดขาย งามงามเลย กลอยงามงาม เพิ่นล้างแล้วเรียบร้อย ก็เอามาเสี่ยน โอ้ย เพื่อสิจืดเนาะ
อืม
สามมื้อ
หกมื้อที่ว่าแช่สามมื้อเหยียบเหยียบให้มันจืดอยู่สามมื้อเป็นหกมื้อ
สามมื้อ เป็นหกมื้อ
อืม
แช่สามมื้อ เหยียบให้จืดสามมื้อเป็นหกมื้อ
อืม เหยียบอันสามมื้อนั่นเหยียบ้เช้าแลงเช้าแลง
โอ ค่ะ
มื้อละหนึ่งสองเทื่อ
อืม
จนมันน้ำมันใสหนูกินนะบ่ขุ่นได
ค่ะ กลอยกลอยกลอย
มันบ่จืดมันก็มา
แม่น ถ้าไม่จืดก็เมาเด้อค่ะ เป็นตาม่วนขนาด
อืม
คราวเดียวสิเต็มละ
มันหัวใหญ่มากไว้
ชึด เนาะ ตาม่วนแรง ชึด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 เลย อืม เราไปดูอัน อันที่เราจะเอาดีกว่า ดูงามๆอันที่เราจะเอาอีกรอบหนึ่ง มาทางามแล้วแล้วอ่อนอุ้ยสวยอยู่ค่ะทุกคน อืม เป็นหนึ่งเหลืองอมต้อม น้ำปุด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 เลยนะคะนี่ งามๆเลยค่ะ กลอยงามๆเลยเด้อค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไปชั่งเอากลอยก่อนค่ะ